เลื้อนแบบสุดแบบเต้นแบบยับภาระ
โคตรภาระ
<laughs> สวัสดีครับ พบกับรายการขอสอดหน่อย เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า เราไปกันเลย เวลาเราเมาอ่ะ เราเป็นสายไหน
สายแบบ entertain เพื่อน
อืม เดือนเลย
เลื้อนแบบสุดแบบเต้นแบบยับ
สายเยี่ยว
ยังไง
เข้าห้องน้ำบ่อยมากเพราะผู้ชายนี่ชอบนั่งอยู่หน้าห้องน้ำเออเราก็จะ
อ่า เขาดักตีหรือเปล่า
สายแบบกระเฮี้ยนกระหือรือครับ
หลับไปเลยคือแบบเมาแล้วง่วงเลย เพื่อนก็จะดูแลอะไรอย่างเงี้ย
เคยแบบพาเพื่อนกลับบ้านไหม
เคยค่ะเคยโดยเฉพาะอิงนะคะ
อ่ะโคน อาชี้ไปแล้วหนึ่งก็คือครีเอทีฟของเรานี่เอง
อิงหนักมาก
อ่ะหนักแล้วนะ ฟ้องแล้วนะบอส
หนักมาก
<laughs> นิยามนะ
ทิ้งตัวเต็มที่
เราหมายถึงเขาหรือเรา
เมาเราสายเมาเราเราทิ้ง
<laughs>
นี่เราก็ใส่เอาน้องกลับ
ตัวเต็มที่ ใช่
มันจะต้องมีคนที่แบบว่ายังยืนอยู่
อ๋อยังยังยืนอยู่
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วถ้าให้คำนิยามกับเพื่อน
ภาระ
โคตรภาระ
<laughs>
เราจะไม่ค่อยกิน เราจะเน้นยั่ว เราจะต้องเมาทิพย์ไม่งั้นเดี๋ยวผู้ชายมาจะอุ๊ยอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะสำหรับวันนี้ได้คำตอบและอยากจะสอดเข้าไปอีกใช่ไหมคราวหน้าเราจะไปสอดกันที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้